Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Transformers นะครับ ก็จะมีรวมๆนะครับ เป็นหลายๆแนวนะครับ ก็เป็นพวกโมเดลต่างๆนะครับ บางตัวก็มาจากในการ์ตูนแล้วก็มาจากหนังนะครับ เราก็มาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นหน้ากาก Optimus Prime นะครับ ชิ้นนี้ก็สภาพถือว่ายังสวยนะครับ ด้านบนนี้ก็ไม่หักไม่งอนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ผมก็ขอไม่ใส่ให้ดูนะครับ นี่งานแท้นะครับ ปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ก็มีขี้เกลือนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ใส่แล้วก็มียางรองรับด้วยนะครับ น่าจะใส่สบายนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา สี่สิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็นโมเดล Optimus Prime นะครับ เป็นเวอร์ชั่นของการ์ตูนนะครับท่านผู้ชม ขนาดก็ประมาณ สาม นิ้วนะครับท่านผู้ชม ขนาดก็ไม่ได้สูงนะครับ เป็นงานตั้งโชว์สวยๆนะครับ แล้วก็สามารถขยับแขนได้นะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานแท้นะครับ ตัวนี้ก็สภาพดีอยู่นะครับ ขาก็เนี่ยครับ มันพับทีสองขาเลยนะครับ นี่ก็ขยับได้นะครับ หัวก็สามารถหมุนได้นะครับท่านผู้ชม ครับ สวยนะครับ ตัวนี้สภาพดีมากนะครับ นี่ปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ Hasbro นะครับ เป็นงานแท้เลย ตัวนี้ผมได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น megatron นะครับ ชื่อมันชื่อว่า Starscream หรือเปล่านะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ผมก็เคยดูแค่ภาคหนึ่งนะครับ บางตัวก็อาจจะไม่รู้ชื่อนะครับ แต่ว่าหุ่นยนต์มันก็เท่ดีนะครับ อันนี้เป็นแบบตั้งโชว์อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สามารถขยับได้นะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ นี่ก็สภาพปานกลางนะครับท่านผู้ชม อันนี้งานแท้นะครับ มันก็อยู่ที่เท้านะครับ กล้องไม่โฟกัสครับ อันนี้เล็บมันก็มีแหว่งแหว่งนิดหน่อยนะครับ ยืนเองก็ยากหน่อยนะครับ หรือว่าพื้นกระดาษไม่เท่ากันนะครับ โดยรวมแล้วก็สวยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมได้มาในราคา ห้าสิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานจีนนะครับท่านผู้ชม ขนาดก็ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีแขนไม่มีมือนะครับ แต่ว่าเอามายืนโชว์อย่างเดียวก็เท่ครับสำหรับผมนะครับ งานจีนแต่ว่างานสวยนะครับ ดูที่ขานะครับ ขานี้เป็นเป็นเหล็กนะครับ ที่เท้าเป็นเหล็กนะครับ อันนี้ปีกก็เป็นเหล็กนะครับ แปลงร่างน่าจะแปลงร่างไม่ได้ครับ เอามายืนโชว์ได้อย่างเดียวนะครับ ปืนนี้ก็มีอันเดียวนะครับ เป็นปืนนี้นะครับ ไม่มีปั๊มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นงานจีนครับผม เวลามาจัดท่านี้เท่นะครับ จัดท่าตอนมันเนี่ยครับ ยืนอ้าขาครับ เนี่ยครับ จัดท่านี้ก็ถือว่าเท่นะครับผม ดูหน้ามันชัดๆนะครับ หน้ายังเท่นะครับ แต่เสียดายนะครับ แขนมันขาดนะครับ แล้วก็ตอนซื้อมาคนขายบอกว่าแขนมันไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหมนะครับ แล้วก็มือไม่มีนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็งอนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ แต่ว่างานสวยนะครับ ตอนนี้ผมได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นรถดับเพลิงนะครับ นะเป็นปืนเหมือนปืนฉีดน้ำนะครับ อันนี้ก็จะงานเดียวกันกับ Optimus Prime เลยนะครับ นะครับ ขยับได้ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ขยับทีเดียวสองขานะครับ งานแท้นะครับท่านผู้ชม หัวก็ หัวสามารถหมุนได้นะครับ นี้ก็มาจากน่าจะฝั่งการ์ตูนนะครับ ในหนังไม่น่าจะมีครับตัวนี้ ปั๊มก็ ปั๊มอยู่ไหนนะครับ ผมหาก่อน หาปั๊มไม่เจอครับท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นงานแท้นะครับ เพราะว่าคมนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา ห้าสิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีชื่อว่า Builder the Construction Bot นะครับ ผมก็หาข้อมูลใน Google นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อนี้ไหมนะครับ มันก็อยู่ในหมวดหมู่ Rescue Bot นะครับ เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ นี้ก็จะเป็นในส่วนของรถแมคโครนะครับ แล้วก็เป็นรถเจาะนะครับ เนี่ยครับ ก็ขยับได้ประมาณนี้เลยนะครับ หัวก็ขยับได้ครับ แต่นี้ผมชอบตรงที่แขนที่เป็นแท่นเจาะนะครับ สามารถหมุนเล่นได้ครับ นี่ครับ ครับสภาพก็ปานกลางนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้มาถูกสุดแล้วนะครับ ก็ได้มาในราคาสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ตัวนี้มีชื่อว่ามอบอทนะครับท่านผู้ชม ขนาดก็สองนิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถขยับอะไรได้นะครับ ก็เอาไว้ตั้งโชว์ล้วนๆเลยนะครับ ไม่สามารถขยับได้นะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ นี่งานแท้ครับผม ปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับ Hasbro นะครับ ก็เอาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมได้มาในราคายี่สิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ที่ตามันไม่รู้ว่าเป็นรอยหมึกไหมนะครับ อันนี้ก็ สามารถเล่นเป็นหน้าหุ่นแล้วก็เป็นรถแล้วก็แปลงร่างได้นะครับ มาดูรอบๆกันก่อนนะครับ อันนี้ก็มันเป็นรถอยู่นะครับ จะมาแปลงร่างนะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะมีแขนกับขาออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ด้านบนก็เอาขึ้นมานะครับ แต่มันก็ยืนไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับ ยืนไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ให้เป็นรถนะครับ นี่ครับผม เป็นรถก็เฟี้ยวดีนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคาสามสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ก็ไม่ทราบชื่อนะครับ มันเป็นหุ่นยนต์ที่แปลงร่างได้นะครับ เป็นงานแท้นะครับ แต่ว่าไม่ครบนะครับ ก็ดูแค่นี้ไปก่อนนะครับผม ก็ซื้อเก็บไว้เป็นอะไรครับ ก็เห็นว่ามันก็ยังพอสวยครับ ก็เลยเอามารีวิวนะครับ ไม่มีแขนแล้วก็ไม่มีขานะครับ อย่างละหนึ่งข้างนะครับ ไม่รู้ว่าในหนังมีไหมนะครับ ตัวนี้ แปลงร่างแล้วมันจะคล้ายๆเป็นรถถังเล็กๆนะครับ ก็ขอไม่แปลงร่างให้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็ทำไม่ได้ครับ ของไม่ครบ ชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคายี่สิบบาทนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวของเล่น Transformers แบบรวมๆนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นงานมือสองลูกชิ้นนะครับ บางตัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ทั้งหมดก็มีเก้าชิ้นครับท่านผู้ชม บางตัวผมก็ได้มาถูกบ้างแพงบ้างนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ